คุณสุริยานะฮะสุรินทร์นะครับเอามาดูคลิปที่สองนะฮะ ก็ต่อจากคลิปเมื่อกี้ขณะนี้ก็ประมาณ อ่าสิบสองนาฬิกานะฮะประมาณห้าสิบนาทีวันที่สิบสี่กันยายนนะครับ อ่ารอบนี้ก็จะโหดขึ้นมาอีกนิดนึงนั่นก็คือ blower ตัวที่ผมลงในคลิปให้ดูนะฮะตัวนี้ก็คือประมาณ กระชากก็อยู่ประมาณ แปดเก้าร้อย วัตต์นะครับอาจจะถึงพันวัตต์นะฮะ อ่ะโอเคนะฮะเดี๋ยวจะดูกัน นี่ฮะอยู่นี่นะครับ นะฮะปลั๊กอยู่นี่นะฮะ โหดมาก เดี๋ยวมาดูแบบ ไม่มีไฟบ้านนะเป็นแบบแบตบ้าง อยู่นี่นะครับนี่นะ blower นะฮะ ไม่มีไฟเข้านะครับ อ่ะ โอเคครับ ขอบคุณครับ